อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง ผู้ตัดสินเราไม่ได้ว่านะแต่เราหมายความว่าเราเอาประสบการณ์ที่เราเจอตั้งแต่เด็กเข้ามาเนี่ย เขาพลาดจริงหรือว่าเขายังไงเราควรมองเขาแบบไหน
อืม ผมว่า ตอนนี้เหลือแค่ไทยลีกสามอะที่ไม่มี วี เอ อาร์
อ่าถูก
ใช่ มันก็ ไอช่วงในลีกอะผมว่าก็หนักแล้วนะ ไปเจอช่วงแชมเปี้ยนลีกนี่ หนักหนักหนักแบบ
มีผลประโยชน์
หนักมากเลยอะ
คือคือทำทีมมาเพื่อตรงนั้นอ่ะ
อืมใช่
มันเสียเสียหลาย
ใช่
อืม มันก็ควรไปมอนิเตอร์กันเยอะๆอ่ะผมถามงี้
ใช่
ไอ้ วี อาร์ เนี่ยไอ้ไทยทอดสด ถึงแม้จะเป็นกล้องธรรมดา เราในฐานะนักบอลอ่ะสมมติมันเกิดเหตุการณ์ที่มันเตะกันหรือกรรมการกรรมการไม่ทันอ่ะ ควรมี วี อาร์ แบบ เคยเห็นฟุตซอลอ่ะ
ไอ้นี่เห็นเขาบอกจะมีแล้ว วี เอส ป่ะ
เออ วี เอส อ่ะ V เช็คเช็คย้อนหลังอ่ะ
ใช่ไหม อ่าใช่ใช่ใช่
เอาแบบเอาไปสองครั้งคนละทีม
อ่าใช่ใช่ใช่
เหมาะสมกว่าไหมในเวลาที่แบบ ไม่ต้องใช้ วี อาร์ ที่มันเป็นห้องทำงานใหญ่โตหรอกเอาที่ถ่ายทอดสดอะมันจะมีรีรันนิดนึง
อืม
กรรมการวิ่งมาดูดิหนึ่งนาทีก็รู้แล้ว แทนที่คุณจะไปตัดสินว่าเอาคุณรวบในเขตโทษหรือคุณไปปัดขาไหมมันอาจจะไม่เห็นเต็มๆมันช่วยได้ไหมตรงเนี้ย
ผมว่าช่วยได้ ช่วยได้เยอะ
อืม
มันก็ควรจะมีสำหรับ ไทยลีกสามที่มันก็เป็นลีกที่มันก็มันก็ต้องขึ้นไปลีกสองอ่ะ มันก็ต้อง ให้มันไม่ห่างกันมากในการมาตรฐานในการตัดสินนะผมว่า
อืม
ควรจะมีนะ
อืม เพราะว่าถ้าเราปล่อยไปโดยที่มันค้านสายตานักเตะอะ นักเตะก็ไม่ยอมรับ
ใช่เพราะว่ามันก็เดี๋ยวนี้แบนย้อนหลังกันเยอะนะแต่ว่ามันก็คะแนนมันก็เหมือนเดิมอะมันก็ไม่ได้อะไรกับทีม
อืม แบนนิดหน่อยแล้วกลับมาเป่าต่อ
ใช่
อืมโอเค ฝากแฟนแม่โจ้นะครับปีนี้ คือในสายตาผมนะแม่โจ้เขาเขาเตรียมจะขึ้น นานแล้ว แต่ยังไม่สำเร็จ ลองพูดถึงแฟนบอลเขาหน่อย
เออ <coughs> จริงๆผมคิดว่าปีนี้พร้อมที่สุดแล้วคิดว่าน่าจะขึ้นได้แต่ว่า มันยังมีอะไรใหม่หลายๆอย่างในทีม มันก็ คิดว่าปีนี้เลกสองถ้าทำได้มันก็แชมเปี้ยนลีกผมว่าทัน ทันแน่ๆแชมป์หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่แชมเปี้ยนลีกผมว่าทัน แล้วไปที่แชมเปี้ยนลีกอีกทีผมว่ามันก็ อืมคิดว่าพร้อมเจอกับโซนอื่นมากกว่าปีที่แล้วด้วย
อืม
มากกว่าปีที่ผ่านมาเข้าไปคิดว่าน่าจะ รอบแรกน่าจะสู้ได้มากกว่าเดิม
อืม
ใช่คิดว่าอย่างน้อย ปีนี้ต้องลึกกว่าเดิม
อืม
ลึกกว่าเดิม
โอเค